สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม สวัสดี FC อ้อยยักษ์เขียวครับ ครับ มื้อนี้ลุงชวนนำเสนอนะครับ วิธีคิดนะครับ หรือว่าวิธีบริหารจัดการความคิดนะครับ ที่จะกล้าที่จะสางใบ ที่จะลงทุนจ้างคนไปสางใบนะครับพี่น้อง เพราะบางคนยังคิดว่าการสางใบจะสางไปเฮ็ดหยังนะครับ เดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วนะครับ แต่ว่าลุงชวนบ่คิดจังซั่นนะครับ ลุงชวนคิดว่านะครับ การสางใบนอกจากจะเฮ็ดให้อ้อยเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะครับ ยังบ่มีเพลี้ย บ่มีแมลงปากดูดไปอาศัยนะครับ บ่มีหนอนกิน แล้วที่สำคัญคือเวลาเฮาตัดนะครับ มันสิไปลดแรงงานในขณะที่เฮาจ้างคนงานหรือว่าเฮาตัดเองนะครับ ตัดส่งเครนส่งหยังก็แล้วแต่ โดยเฉพาะเป็นอ้อยยักษ์เขียวนะครับ ถ้าสางใบแล้วนี่คุ้มค่าในการตัดมากครับผม ไปเบิ่งวิธีกันครับ ลุงชวนใช้วิธีนี้ครับ
อ้าว มาเฮ็ดหยังอยู่ในป่านี่ล่ะยายเอ้ย
มาเฮ็ดปอกอ้อยเขียวให้ลุงชวน ย่านเขาบ่ให้ตัด
<laughs>
ก็เลยมาปอก
บ่เมื่อยเด้อ
เมื่อยอยู่
โอ้ อายุเท่าไหร่แล้วล่ะนี่
76
ปาดโธ่
เอ้ย เก่งแท้ 77
เก่ง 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 ที่อ้อยยักษ์เขียวลุงชวนนะคะ วันนี้ลุงชวนสั่งการให้มาปอกอ้อยยักษ์เขียว เพื่อไปให้น้องช้างนะคะ ปอกเพื่อให้โตเร็ว ตัดง่าย ไร้เชื้อรา ดูนะคะ ปอกแล้วจะเป็นสภาพนี้นะคะ ดูลำอ้อยนะคะ ลำอ้อยยักษ์เขียว ลำที่ปอกแล้วค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็จะตัดง่าย
นี่แหละครับพี่น้อง เหตุผลที่ลุงชวนคิดทดลองสางใบเบิ่ง มันอาจจะบ่ได้ 100% ดอกเนาะ ลุงชวนก็สิพยายามเฮ็ดให้มันได้หลายที่สุด เพื่อลดแรงงานตอนตัดนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะอ้อยยักษ์เขียวที่ลุงชวนเว้าเสมอว่า เขาตัดครั้งหนึ่งเขาจะได้ 3 โลพุ้นเด้ คันลำใหญ่ปานนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าคันแม่นอ้อยอันอื่นถ้าสางใบก็มันก็บ่อยากจุดคุ้มค่า มันก็บ่ค่อยมี เพราะฉะนั้นนโยบายของภาครัฐที่ตัดโดยบ่ต้องเผา อ้อยยักษ์เขียวตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม